โอ้ย โอเคนะ กดค้าง เออนี่ชนะง่ายๆสินะ นี่ กี่ ending กี่ ending กี่โอไฮโอ โอ้ กูกินหน่อย เออ มันไม่รู้ อร่อย แตก ไม่ไม่ไม่ ฉากจบ เปลว โอเค ฉากจบหน้ามันโง่มาก Please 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 โดบาชิปลับมา โอ้โอ้กูกินหน่อย โอ้ yes What? What the mail? What is the mail? สอง ending เอง สอง ending ending มีตั้งเยอะ เดินไปแบบไปหยุด โลกชีส ชีสเน่าเปื่อย เราจะไปกินชีส ยูฮู กินชีสแหลก กูกากูไรสตูมฮอ กินชีสอร่อยมาก ชีสอร่อยจริงๆ Ending มีแต่ นั่นน่าจะ ไร้สาระ เอ้า Stop me please. When are you water? Please please. โย อีนากิ นั่นไงแอปเปิล แอปเปิลสวัสดีแอปเปิล แอปเปิลแอปเปิล เออ นี่มันแอปเปิลระดับเหนียว มานี่ มานี่มานี่น่าจะไม่มีทางขึ้นได้หรอก มานี่ แอปเปิล แอปเปิล โอเคช่างมัน แอปเปิล Did the apple when I want you water apple apple ที่เกียจทำแล้ว ผมจะทำ ending อันนี้แหละ น่าจะ เราเคยคลิก Apple แล้วใช่ปะ งั้นก็คลิกชีสดิ คลิกชีสคลิกชีส อะไรวะเนี่ย เอาได้ชีสมาเสย ต้องการชีสเน่าไหม พวกเราต้องการชีสเน่าไม่ใช่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ กินชีสไปซะอีน่าเกไม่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  ล้อเล่นล้อเล่นไม่ เออ ไม่ไม่อย่าอย่าอย่า อย่าอย่า โลกแดนเถื่อน no ตาย ตาย บาย.